สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอลลาลีกาสเปน เรอัล บายาโดลิดพบกับกาดิส สถิติที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดทุกรายการ บายาโดลิดชนะ สอง เสมอ ห้า และแพ้กาดิส สาม นัด เรอัล บายาโดลิดฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดทุกรายการชนะ สอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม นัด ส่วนกาดิสฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดทุกรายการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ แปด นัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นบายาโดลิดของกุนซือปาเชต้า ผลงานสี่นัดแรกเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียว บ่งบอกถึงความย่ำแย่ของพวกเขาได้เป็นอย่างดี ส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นั้น มีเพียงรอเช็คฟิตเซกี้กวาดิโอล่ากองหน้าตัวหลักเพียงแค่รายเดียว ซึ่งไม่มีปัญหาหากเขาลงเล่นไม่ได้ เพราะเกมนี้พวกเขาได้ตัวชอนไวมันกองหน้าอีกรายที่หายจากอาการบาดเจ็บพร้อมออกสตาร์ทแทน โดยการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยที่ สามประสานแดนน่าจะวาง อานูอาโมฮัมเหม็ด ชอนไวมัน และออสการ์ปลาโน ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ฝั่งทีมเยือนกาดิส ภายใต้การทำทีมของเซคิโอ ผลงานย่ำแย่หนัก ห้า นัดแรกในลีกพวกเขาแพ้รวด และยิงประตูใครไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว จมอยู่บ๊วยของตารางคะแนน ส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้นั้น พวกเขาจะได้เงาของควนกาล่า กับจอห์นอันเดการิโด ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม แถมมีรอเช็คฟิตกองหน้าอย่างแอนโทนีโลซานโน ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวาง อีบานอาเลโค รูเบนโซบริโน และไบรอันโอคัมโปส คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นลูคัสเปเรส ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของสองทีมที่มีผลงานย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ เจ้าถิ่นบายาโดลิดดูดีกว่าเล็กน้อย ที่ ห้า เกมแรกยังสามารถเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง นัด ขณะที่ทีมเยือนกาดิส ผลงานสุดเลวร้าย ห้า เกมแรกในลีกแพ้รวดทั้ง ห้า นัด เรทราคาเปิดลงมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ ป๋าต้อมบนเต็งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะถ้าเทียบฟอร์มกันแล้ว บายาโดลิดยังดีกว่า เพราะยังพอเก็บชัยชนะได้อยู่บ้าง ต่างจากทีมเยือนกาดิสที่เลวร้ายหนักสุดๆ แพ้รวดมา ห้า นัด แถมยิงประตูคู่แข่งไม่ได้อีกด้วย เกมนี้เลยมองว่าเรอัล บายาโดลิดได้เปรียบที่เล่นในบ้านน่าจะเบียดเอาชนะได้ครับ ฟันธง หากคุณกำลังมองหาที่เล่นระดับหัวจ่าย รวดเร็ว ง่าย ทันใจ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ